เวรขยะ นำโดยสุดแดน และก็ปัญจพล และก็วรวุฒิ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เวรขยะนำโดยสุดแดน และก็ปัญจพล และก็วรวุฒิ เขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยมาก พูดน้อยต่อยมาก พูดน้อยต่อยมากนะ เห็นไหม วันนี้เวรขยะทำผลงานโดยที่เป็นเซอร์ไพรส์ให้ครูเลยนะ ปกติครูจะพาทำ แต่ ณ วันนี้เขาคิดเองทำเอง สุดยอดจริงๆ เลยอ่ะ อันนี้ ผอ. บอกให้ใส่มัดเลยเนาะ แล้วมีเยอะไหม เชือกอ่ะ วรวุฒิสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือเขาคิดเองทำเอง อ๋อ สุดยอดจริงๆ เลยเนาะ เวรขยะนะเนาะ ปั้ง เดี๋ยวตกแล้วน่ะ จะตก ตั้ง วันนี้วันพฤหัสเนาะ พรุ่งนี้วันศุกร์ ปึ้ง กิ่งศักดิ์ กิ่งศักดิ์ช่วยประคับประคองไปด้วย <laughs> อันนี้เขาทำสำเร็จ เวรขยะวันนี้ผลงานดีเด่นมากเลยเนาะ เวรขยะผลงานดีเด่น มีสามคน สุดแดน แล้วก็ปัญจพล วรวุฒิ นะ สุดยอดจริงๆ เลย อันนี้คือผลงานลูกน้องของชินวร ลูกน้องของชินวรทำงานดีมาก แล้วอะไรตกเหรอ อ๋อ มีตรงนี้อีกใช่ป่ะ ตรงนี้อีก เครื่องนั้นเต็มอ่ะ เครื่องนี้สบายแล้ว
ช่วยถ่าย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง นี่ครูจะทำ ไอ้นั่น ไอ้นั่น วันนี้เวรสามคนทำงานกันสุดยอดเลย เวรสามคนทำงานสุดยอดคือ สุดแดน วรวุฒิ หัวหน้าชื่ออะไรไม่รู้ หัวหน้าชื่อสุดแดนหรือชื่อวรวุฒิก็ไม่รู้นะ เราไม่ได้อ่านดูเนาะ อันนี้คือตรงนี้มีอีก แล้วข้างบนก็มีเอาไว้ เอามาจากหอหญิงหรือยัง เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ก่อน ปั้ง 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 ลง ตรงนี้ใส่ให้หมดเลยเนาะ เนี่ย เห็นไหม ฝีมือ ฝีมือของเวรขยะ อย่าให้มีเหลืออยู่เนาะ นั่น เอาให้หมดเลยเนาะ โอ้ พูดน้อยต่อยมากจริงๆ เลยอะ พูดน้อยต่อยมาก พูดน้อยต่อยมาก เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย ไม่เอาไป จะลากไปเหรอ เอาไว้ตรงนี้เหรอ อ๋อ เอาไว้ตรงนี้เนาะ เออ ยังไม่เต็ม ต้องไปหาดูทางโน้นมีอีกไหม เออ ทางโน้นมีอีกเปล่า ทางโน้นอ่ะ โอ้ ตรงนี้เนาะ นี่คือเขาจะใส่ไว้ในนี้เลย แล้วก็ใส่รถทีเดียวเลยเนาะ นั่น ฝีมือ ฝีมือของเวรขยะ มีความรับผิดชอบสูง ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เวรขยะเนาะ นี่ โอ้ สุดยอดเลย ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ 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 มัด มัดอย่างเดียวเนาะ อันนี้ได้กี่นาทีแล้ว 4 นาทีแล้ว เออ แล้วก็ตรงไหนอีก ทางโน้นไม่มีแล้วเนาะ ตรงนั้นมีอีกไหมน่ะ เออ ตรงนั้นมีอีกแล้วน่ะ ตรงนี้มีอีก โอ้ ขยะเยอะนะ <laughs> ต้องทำขยะตลอดเลย ขยะมัน โอ้ นักเรียน มี ต้องเอาถังอีก ต้องเอาถังดำ ถุงดำอีกอะเนาะ นั่นเห็นไหมเนี่ย ฝีมือของเวรขยะ สุดยอดเลย ถุงดำ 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 นั่น กระจายเลย กระจายเลย <laughs> ตอนจะพ้น <laughs> เออ พ้นจับข้าวคืนนะครับ ธรรมดาเนาะ โอ้ มีหลอดไฟด้วยเหรอ โอ้ย พูดน้อยต่อยมากจริงๆ เลยอะ นั่น นี่คือฝีมือของเวรขยะ วันนี้วรวุฒิสอบชั้นอะไรครับ เป็นยังไง ทำได้บ้างไหม แล้วมีใครบอกบ้าง มีครูบอกไหม นี่เห็นไหมนี่ ทำสุดยอดเลย โอ้ 5 นาทีอ่ะ ครูว่าเอา 5 นาทีดีกว่าไหม <laughs> ไป จะรวมแล้ว จะรวมแล้ว
ครู
ฮะ
ผมขึ้นไปพร้อมครู
เออ ไป จะรวมแล้ว จะรวมแล้ว รวมประชุมเด็กผู้หญิงผู้ชาย ประชุมหอรวมหอหญิงเรียบร้อยแล้วเนาะ ช่างก็กำลังทำงานอยู่ตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปรวมผู้ชายต่อ รวมผู้หญิงเสร็จแล้ว ฮะ ได้อะไรนะ ฮะ อ๋อ ซื้อขนมเหรอ เรียบร้อยแล้ว รวมหอหญิงเนาะ ตอนนี้ช่างก็ทำงานอยู่ ทำงานอยู่ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จก็ เดี๋ยวจะไปรวมหอชายต่อ วันนี้การสอบเป็นอันว่าเรียบร้อยด้วยดี ธรรมศึกษาเนาะ ธรรมศึกษาสอบเรียบร้อย แล้วก็จัดสนามสอบธรรมะก้าวหน้า เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะคณะนักศึกษาจะมาตอน 8 โมงเช้า 8 โมงเช้า 8 โมงเช้าที่เชียงใหม่ แล้วก็จะมาถึงนี้ก็มาถึงแม่สะเรียงก็บ่ายโมง มาถึงแม่สะเรียงก็บ่ายโมงนะ เดี๋ยวไปเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อ เช็คชื่อ เดี๋ยวจะได้ดู มาถึงแม่สะเรียงบ่ายโมง และก็จะมีคุณครูไปรับเนาะ คุณครูไปรับที่คิวรถ ที่รถตู้ รถตู้เปรมประชา แล้วก็ประมาณบ่ายโมงก็ไปรับ ไม่ ประมาณสักเที่ยงครึ่งอะเนาะ เที่ยงครึ่งไปรับ ประมาณนี้แหละเนาะ ไปรับ แล้วก็ยิน ผอ. บอกว่าจะเอารถตู้ไปรับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ คณะนักศึกษามาก็จะได้พอดี รถตู้เขาพอดีเลย มาถึงก็คณะนักศึกษาก็จะได้เข้าที่พักเนาะ เข้าที่พัก เข้าที่พักเสร็จแล้วก็จัดสนามสอบ จัดสนามสอบนี่จัดโต๊ะเก้าอี้เสร็จแล้ว ยังเหลือแต่ป้ายต่างๆ บอร์ดต่างๆ เนาะ ของคณะนักศึกษาเนาะ เพราะฉะนั้นในการเตรียมตัวต้อนรับคณะนักศึกษา ดูที่ปิดไฟ ปิดอะไรยัง ไปดูที่ ก็ปิดประตูหมดหรือยัง ฮะ ปิดหน้าต่างเลย ปิดหน้าต่างเลย คณะนักศึกษา อันนี้นี่ปิดเลยเนาะ ปิดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็ เอ้ย มา ยังไม่ปิดอันนี้เลย ทำไมลืมตลอดเนี่ยตรงเนี้ย เหตุผลใดถึงลืมตรงนี้ครับ ไม่ชอบกันเหรอ ไม่ค่อยชอบตรงนี้หรือเปล่า
ผมไม่ค่อยชอบดูมัน
ไม่ค่อยชอบได้ยังไง เป็นหน้าที่เราจะต้องเปิดอะนะ เป็นหน้าที่เราจะต้องเปิดนะครับ เราเนี่ยเป็นคนที่ครูไว้ใจนะ ยงยุงเนี่ยมันลืมได้ยังไงตรงนี้เนาะ อันนี้ก็สุชาติปิดเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นอันว่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะได้ไปดูถนนต่ออีกเนาะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เป็นว่าวันนี้ไอ้เกี่ยวกับแบตนี้ก็ประมาณ เหลือ 10% ก็เลยต้องรีบ รวมให้ได้ ปัทวีรีบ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 ไปบอกให้เขารวมเลยเพราะว่าแบตครูเหลือ 10% เข้าใจไหม แบตครูเหลือ 10% จะถ่ายรูปไม่ได้ละ ธาดาได้ยินไหมธาดา ธาดาปิดประตูยัง ธาดาปิดประตู ธาดาปิดประตูหรือยัง
ยังครับ
ปิดแล้วเนาะข้างบนเรียบร้อยเนาะ
ขอเวลา
ไปบอกเลยเพราะว่าเหลือ 10% จะไม่มีแบตถ่ายรูปแล้ว
ผมขอเวลาสักแป๊บนึงนะครับ
ไปบอกเขาให้รวมเลยเพราะว่าแบตครูหมดแล้ว แบตครูหมดจะหมดแล้วอีก 10% ไปรีบเลยรีบไปบอกเขามารวมเลย
กูยังไม่ได้แบตได้
ไปตะโกนบอกให้มารวมเลย เพราะว่าแบตครูเหลือ 10% อ่ะเดี๋ยวไม่พอ นะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพอดี แบตอันนี้นี่ปิดนะปิดประตูหมดแล้วเนาะ
ปิดประตูหมดแล้วครับ
ธาดาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อธาดาปิดประตูเสร็จแล้ว เรียบร้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ